สวัสดีครับผมอาจารย์คิงวัชรกาลชัดเจน1,000,000%ต้องอาจารย์คิงเท่านั้น จากการที่ได้เข้าไปฟังคลิปต่างๆในโซเชียล ของ เด็กเชื่อมจิตของหนูน้อยเชื่อมจิตคนหนึ่งนะครับ จากที่การได้ศึกษาธรรมะของพระพุทธเจ้า แล้วก็ได้มาฟังคำพูดเรื่องธรรมะของ หนูน้อยเชื่อมจิตคนนี้ก็รู้สึกเวทนาสงสารแล้วก็ เป็นห่วง สุดหัวใจต้องบอกว่าเป็นห่วงจริงๆเพราะอะไรรู้ไหมฮะ เพราะว่าธรรมะของหนูน้อยเชื่อมจิตเนี่ยมันเป็น ในรูปแบบของธรรมะ ของ เทวทัต1,000,000%เลย เพราะเทวทัตเนี่ยทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะกำราบปราบและเอาชนะ สิทธัตถะ ในยุคสมัยนั้นนะ ถ้าใครดู ประวัติของพระพุทธเจ้าศึกษาประวัติขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยก็จะได้รู้ได้เห็นชัดๆว่า ธรรมะของ หนูน้อยเชื่อมจิตเป็นธรรมะในรูปแบบเดียวกันกับธรรมะของ เทวทัตชัดเจนมาก เทวทัตนี่ก็คือผู้ที่ คิดไม่ดีกับพระพุทธศาสนาคิดไม่ดีกับพระพุทธเจ้า ทำร้ายทำลายใส่ร้ายให้ร้ายป้ายสีทุกสิ่งทุกอย่างกับพระพุทธเจ้าของเรา ก็ไม่แปลกฮะ การเกิดมาจุติกับชาติมาเกิดของหนูน้อยเชื่อมจิตก็อาจจะเป็นเทวทัตกับชาติมาเกิดก็ได้เพื่อมาปองร้ายใส่ร้ายให้ร้ายทำลาย สิทธัตถะหรือพระพุทธเจ้าในยุคปัจจุบันนี้นั่นเองนะฮะ แต่พออีกมุมหนึ่งหันมาฟังธรรมะจากน้องใบบุญขออนุญาตเอ่ยชื่อน้องใบบุญเลยแล้วกันเพราะว่าค่อนข้างจะปลื้มเป็นการส่วนตัวนิดนึง เพราะว่าน้องใบบุญนี่เป็นเด็กที่น่ารักน่าเอ็นดูมีเคารพมีความสัมมาคารวะกับผู้คนค่อนข้างจะสูงทีเดียว <coughs> นี่แหละครับ การปลูกฝังจากรากฐานสถาบันครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ของน้องใบบุญนี่ค่อนข้างจะ มีความเข้าใจมีความรู้แล้วก็มีความดีมากอยู่พอสมควรทีเดียว จึงได้น้องใบบุญแล้วก็ ลูกๆที่น่ารัก ทุกคน ทุกคนเลยก็ว่าได้ทั้ง3คนเลยน้องก็บวชนู่นนี่นั่นโอ้โหถือว่า เป็น อีก คนหนึ่งเป็นเด็กอีกคนหนึ่งที่มีความคิดความอ่านค่อนข้างจะสูง ในเรื่องธรรมะนั้น ถ้าเปรียบน้องใบบุญเนี่ย อาจารย์คิงก็จะเปรียบเป็นธรรมะของเจ้าชายสิทธัตถะ เป็นธรรมะของพระพุทธเจ้าอย่างแท้จริง1,000,000%เลยทีเดียว เพราะว่า จากการที่ได้ฟังน้องพูด น้องตอบคำถามหรือน้องอะไรก็ตามแต่เนี่ยจะไม่มี คุณพ่อคุณแม่มากระซิบข้างมาพูดนำทางมาพูดชี้ทางอะไรต่างๆเหมือนกับน้องเชื่อมจิตคนนั้นนะฮะ ต้องบอกด้วยว่า เป็นธรรมะที่บริสุทธิ์เป็นธรรมะที่ขาวสะอาดจริงๆ สำหรับธรรมะของน้องใบบุญเนี่ยก็อาจารย์คิงก็เปรียบเปรย ธรรมะของน้องใบบุญเปรียบเสมือนเป็นธรรมะของเจ้าชายสิทธัตถะ เปรียบเปรยธรรมะของน้องเชื่อมจิตเป็นธรรมะจากเทวทัตผู้ปองร้าย พระพุทธเจ้าผู้ปองร้าย ศาสนาเลยนะฮะเอาให้มันชัดๆกันไปเลย เพราะว่าได้ฟังแล้วก็รู้สึกว่าโอ้โห ต่างกันเหมือนกับนรกและสวรรค์เลยทีเดียว น้องใบบุญนี่อยู่บน แทบแบบสวรรค์ชั้นสูงสุดเลยก็ว่าได้ถ้าเปรียบเป็นภาษามนุษย์นะแต่น้องเชื่อมจิตอยู่นรกที่ต่ำสุดและทรมานสุดเลยก็ว่าได้ฮะ นี่แหละครับเขาเรียกว่าการปลูกร่างสร้างบุคลากร ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามแต่ต้องเริ่มจากสถาบันครอบครัว น้องใบบุญนี่ถูกปลูกสร้างจากสถาบันครอบครัวที่ดีน้องจะมีความคิดที่ดีส่วนน้องเชื่อมจิตเนี่ย ถูกปลูกร่างสร้างจากครอบครัวที่ไม่มีความเข้าใจ เลยเป็นคนที่เป็นเด็กที่ไม่มีความเข้าใจในความเป็นคนฮะผมอาจารย์จริงวัชรกาลชัดเจน100%ต้องอาจารย์จริงเท่านั้นฮะ